อัปเดตเมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ กำลังจะมา วันนี้แก้วได้นำข่าวอัปเดตมาฝากเพื่อนๆให้ทราบกัน ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ของใหม่ชิ้นโบแดงได้แก่คอปเตอร์ประจันบาน ซื้อได้เมื่อขึ้นบ้านแปด ราคา สองล้านห้าแสนน้ำม่วง จะเห็นว่าคอปเตอร์นะครับจะมีลูกระเบิดสีดำๆนะครับอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาอย่างละสองลูกนะครับ แล้วก็มีใบพัดนะฮะที่อยู่ด้านบน ก็จะหมุนตลอดเวลาเลยนะครับ จะมีมือของช่างก่อสร้างยอดฝีมือนะครับที่คอยบังคับอยู่นะครับ เดี๋ยวแกจะกดซื้อเลยนะครับ โอเค แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ เมื่อเราซื้อคอปเตอร์มา เราจะได้เป็นเลเวลสิบห้านั่นเอง แล้วก็เรามาดูข้อมูลกันสำหรับคอปเตอร์ประจันบานครับ จะมีเป็นโจมตีได้ทั้งทางบกและอากาศครับ มันจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายที่เรียกว่าระเบิดทันใจได้นะครับ โดยเราจะมีการโจมตีแบบใหม่นะครับ คือเราสามารถที่จะชาร์จท่าไม้ตายได้นะครับ เมื่อครบ สิบสี่ วินาทีนะครับ มันจะเพิ่มหนึ่งเลเวลนะครับ เราสามารถที่จะชาร์จไปได้นะครับ มันจะทำให้พลังโจมตีสูงขึ้น แล้วก็ความสามารถพิเศษนะครับ ดียิ่งขึ้นนั่นเอง เมื่อชมมาโจมตีเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องจักรได้แล้วนะครับ ว่าจะใช้หุ่นยนต์ตัวไหนนะครับ จะใช้ Battle Machine ครับ อย่างที่เราคุ้นเคยกันดี หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของคอปเตอร์ประจันบานครับ ก็แน่นอนครับว่าเราจะใช้คอปเตอร์ประจันบานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน โดยแกงข้าวนะครับ แก้วจะเข้าไปด้านขวา ซึ่งแก้วจะทำการใช้คอปเตอร์ลงไปนะครับ เมื่อเราปล่อยลงไป มันจะค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปนะครับ มันเคลื่อนที่ช้าเนาะ แล้วก็โจมตีครับค่อนข้างเร็วนะ แล้วก็สามารถที่จะโจมตีได้ดีเลยนะครับ โดยเป้าหมายนะครับจะเป็นสิ่งก่อสร้างทุกอย่างเลยนะครับ ที่ขวางหน้าจะโจมตีก่อนเลยนะครับ ไม่ได้พุ่งเข้าไปที่อาวุธก่อนเนาะ ถ้าเข้าไปที่อาวุธก่อนครับ น่าจะดีไม่น้อยเลย จากนั้นจะมาที่อาวุธนะครับ เดี๋ยวแก้วลองซูมเข้าไปนะ ชมจะเห็นว่ามีขีดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ถ้าไม่ตายก่อนครับ อันนี้คือสองขีดครับ ก็จะปล่อยบอมระยะใกล้ครับ เป็นระยะประมาณสองช่องครับ เดี๋ยวแก้วจะลองใช้บอมดูต่อไปนะครับ ว่าเราสามารถที่จะชาร์จไปถึงสามขีดได้หรือไม่ ถ้าชาร์จสามขีดครับ เราสามารถที่จะโจมตีได้แรงขึ้นไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยคอปเตอร์เนี่ยจะเข้าไปนะครับ แล้วก็จะไปด้านบน แก้วจะรอให้โจมตีทางฝั่งของป้อมคัตเชอร์ก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้เวลาค่อนค่อนข้างนานเลย เดี๋ยวแก้วรอชาร์จนะครับ ตอนนี้เราชาร์จมาถึงเลเวลสองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จอีกหนึ่งเลเวล ไม่รู้ว่าป้อมคัตเชอร์จะพังลงไปก่อนหรือเปล่านะครับ แก้วจะซูมออกเพื่อเตรียมพร้อมเนาะ โอเค มันจะไปด้านบนครับ แล้วก็จะยังไง ก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับ สามขีดจะเป็นสีม่วงครับ แล้วก็พริบกระพริบเลยนะครับ เราสามารถที่จะดูได้เนาะ แล้วก็แก้วจะใช้ถ้าไม่ตายแล้วนะครับ ก็จะพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็ปล่อยบอมอย่างกว้างเลยครับ แต่ว่าแก้วมองดูพลังโจมตีมันไม่ได้มากเท่าไหร่ครับ ทำให้มันอาจจะโจมตีได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันกว้างเนาะ ก็จะโดนหลายอย่างเลยครับ แล้วพอเข้าไปลึกก็จะถูกโจมตีแล้วก็ร่วงลงมาครับ นอกจากนี้เครื่องจักรการรบก็มีท่าไม้ตายสามเลเวลเช่นกัน พอใช้ท่าไม้ตายคนไฟฟ้าเลเวลสองจะตีชิ่งสายฟ้าได้สองสิ่งก่อสร้าง และเมื่อชาร์จถึงเลเวลสามก็จะชิ่งสายฟ้าได้ถึงสามสิ่งก่อสร้างสุดยอดไปเลย ถ้าหากผู้เล่นมีผู้กล้าสองตัวได้แก่เครื่องจักรการรบและคอปเตอร์ประจันบานเมื่อตีด่านแรกเสร็จด่านที่สองสามารถเปลี่ยนไปใช้ผู้กล้าอีกตัวได้ข้อนี้ถือว่าดีมากๆเลยครับ ต่อไปนี้ทหารจะมีความเป็นผู้กล้ามากขึ้น คนถือคุ้มข้างมีความสามารถพิเศษคุ้มข้างความเร็วและความเสียหายเพิ่มขึ้นใน ยี่สิบสอง วินาทีแรก พลธนูเล่นกายมีความสามารถพิเศษซ่อนเร้นล่องหนจากการป้องกันใน สิบเอ็ด วินาทีแรก ยักษ์นักมวยมีความสามารถพิเศษโจมตีครั้งแรกจะแรงขึ้นมีท่าไม้ตายใช้ได้หนึ่งครั้งกดแล้วจะเป็นอมตะชั่วคราวอาวุธจะตีไม่เข้า ลูกกระจอกเบต้ามีความสามารถยิงจัดหนักการโจมตีหกครั้งแรกจะยิงจากระยะที่ไกลขึ้น มือระเบิดมีท่าไม้ตายดึงดังระเบิดจะเด้งสองครั้งและทำความเสียหายแรงขึ้น มังกรน้อยมีความสามารถพิเศษงองแงเมื่ออยู่ตัวเดียวจะโจมตีแรงขึ้นมีท่าไม้ตายเพลิงฮัดเชยจามออกมาเป็นไฟในทรงรูปโคน รถเข็นปืนใหญ่มีท่าไม้ตายเปลี่ยนโหมดสับเปลี่ยนระหว่างโหมดรถเข็นกับโหมดปืนคกได้คูลดาวน์ ศูนย์จุดแปด วินาที แม่มดราตรีมีท่าไม้ตายฝูงค้างคาวให้กำเนิดฝูงค้างคาวเกรี้ยวกราดแปดตัวเมื่อกดใช้ เรือดอบมีท่าไม้ตายระเบิดโครงกระดูกปล่อยระเบิดทำลายแรงมากและปล่อยโครงกระดูกออกมาด้วย เปก้าจอมพลังมีท่าไม้ตายชาร์จเกินขีดสร้างความเสียหายมหึมาจากการระเบิดจะกดใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เครื่องร่อนหมูป่ามีความสามารถพิเศษลีลาเหินฟ้าสตันเป้าหมายเป็นเวลาหกวินาทีเมื่อตกกระแทกใส่ และเมื่อคุณผู้ชมอยู่บ้านเลเวลห้านะครับผู้ชมสามารถที่จะอัปเกรดเป็นบ้านเลเวลหกได้นะครับโดยแก้วจะกดอัปเกรดนะครับแล้วก็จะเสร็จทันที แล้วก็จะเห็นว่าด่านที่สองครับด่านด้านซ้ายจะเปิดขึ้นมาเราสามารถที่จะเล่นด่านที่สองได้แล้วนะครับซึ่งด่านที่สองครับจะมาพร้อมกับสิ่งใหม่นะครับที่เรียกว่านี่เลยนะครับก็จะเป็นฐานของออโต้นะครับถ้าให้พูดง่ายๆก็คือเปรียบเหมือนศาลากลางนะครับหากว่าฐานของออโต้พังลงไปนะครับเวลามีคนมาตีเขาก็จะได้ดาวไปหนึ่งดวงนั่นเอง แล้วก็จะมีสิ่งของนะครับอยู่ในฐานนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อมธนูคลังเก็บทองคำคลังเก็บน้ำอมฤตครับแล้วก็แท่นขุดเจาะทองคำนะครับเหมืองทองคำเหมืองน้ำอมฤตครับแล้วก็จะมีค่ายฝึกกองกำลังเสริมนั่นเองซึ่งทางฝั่งของนี้นะครับก็จะเป็นฐานของออโต้นะครับสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับแล้วก็เวลาเราอัปเกรดนะครับเราก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับแล้วก็จะได้ทางฝั่งของแซปปี้นะครับมาเฝ้าฐานนะครับเวลาที่ ฐานของออโต้พังลงไปนะครับแซปปี้จะออกมาป้องกันฐานยิ่งเราอัปเกรดเลือดสูงครับแซปปี้ก็จะมีหลายตัวก็จะช่วยป้องกันฐานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง พบกับสิ่งก่อสร้างใหม่ค่ายฝึกกองกำลังเสริมใช้ฝึกทหารเสริมซึ่งจะใช้ได้เมื่อเราผ่านไปเล่นด่านที่สองสามารถฝึกทหารไว้ก่อนได้โดยฐานเสริมตัวที่หนึ่งปลดล็อกที่บ้านหกฐานเสริมตัวที่สองปลดล็อกที่บ้านเก้าเมื่อโจมตีถึงด่านสองสามารถใช้หรือเปลี่ยนฐานเสริมได้ตามต้องการ สิ่งก่อสร้างใหม่อีกหนึ่งชิ้นได้แก่กระท่อมเยียวยาเมื่อเราตีด่านหนึ่งจบฐานจะได้รับการเยียวยาจากการทานซุปที่ปรุงโดยกระท่อมเยียวยาทำให้ทหารและผู้กล้าได้รับการเยียวยาพลังชีวิต จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อฐานของเรามีชีวิตรอดจากด่านหนึ่งเมื่อเราตีด่านหนึ่งเสร็จฐานและผู้กล้าจะไปยังด่านที่สองต่อและจะกลับไปยังแถบเลือกทหารฐานใดก็ตามที่เราไม่ได้ลงครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้ฐานตัวอื่นได้ ต่อมาเรามาชมวิธีการจัดฐานกันดีกว่าครับว่าแบบใหม่เนี่ยจะฐานยังไงจะจัดยากหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันโดยแก้จะเข้าไปตัวแก้ไขผังครับแล้วก็เข้าไปนะครับจะเห็นว่ามีสองฐานเลยนะครับเราสามารถที่จะซูมเข้าไปได้นะครับซึ่งมันจะมีบอกด้านซ้ายมือบนครับว่าตอนนี้เราอยู่ด่านไหนนะครับเราอยู่ด่านที่หนึ่งก็จะแก้ไขเฉพาะด่านที่หนึ่งครับหรือว่าเราจะไปด่านที่สองก็จะแก้ไขเฉพาะด่านที่สองครับและแน่นอนว่าเราสามารถที่จะลบได้นะครับถ้าเราเรากดลบทั้งหมดครับมันก็จะลบสิ่งก่อสร้างอาวุธกำแพงด่านที่หนึ่งมาหมดเลยครับแต่จะไม่ลบด่านที่สองครับคุณผู้ชมสามารถที่จะจัดฐานด้วยอาวุธด้วย สิ่งของที่อยู่ตรงนี้ได้เลยครับหรือคุณผู้ชมจะมาด้านซ้ายครับแล้วก็กดลบเพิ่มครับมันก็จะลบด่านที่สองด้วยนั่นเอง ทำให้ผู้ชมสามารถที่จะเปลี่ยนอาวุธมาวางในด่านที่หนึ่งได้นะครับซึ่งการวางสิ่งก่อสร้างครับจะมีสิ่งก่อสร้างบางอย่างครับที่ในด่านแต่ละด่านเนี่ยวางไม่ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้คือ ฐานของออโต้นะครับเราไม่สามารถที่จะวางในด่านที่หนึ่งได้นะครับจะบังคับให้เราต้องไปวางในด่านที่สองครับแล้วก็จะมีบางอย่างครับอย่างเช่นทางฝั่งของคอปเตอร์ประจันบานครับก็วางไม่ได้ต้องวางในด่านที่สองนั่นเองและเหมือนกันครับในด่านที่สองทางฝั่งของ หอช่างก่อสร้างครับก็วางไม่ได้นะครับก็จะต้องวางฐานของออโต้เท่านั้นนะครับที่จะวางได้ แล้วก็จะมีเครื่องจักรการรบนะครับก็วางไม่ได้นะครับนั่นเอง และต่อไปนี้นะครับการจัดฐานครับก็จะจัดได้อย่างนี้เลยนะครับโดยเขาจะมีเงื่อนไขนะครับคือถ้าหากจะพูดถึงครับว่าแต่ละด่านเนี่ยเราจะวางอะไรได้บ้างครับอันนี้บ้านเก้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะวางยังไงได้บ้าง แน่นอนว่าแก้วจะวางหอช่างก่อสร้างครับแล้วก็เรามาดูอาวุธกันครับว่าเราวางได้กี่ชิ้นคืออาวุธเนี่ยเราจะลงอันไหนก็ได้ครับอยากจะลงหนักๆแบบหอเทล่ามหาปลัยก็ได้นะครับหรือว่าเตาปิ้งย่างครับโอ้โหมาเลยครับปืนใหญ่ยักษ์ครับแล้วก็เครื่องยิงลาวาครับคัตเชอร์มาเลยสองป้อมนะครับแล้วก็ ระเบิดอากาศครับรวมทั้ง ปืนโคกหลายกระบอกครับแล้วก็ลงไปเพิ่ม โอเคเมื่อเราลงไปนะครับพอถึงจำนวนครับเราจะลงเพิ่มไม่ได้นะครับอันนี้น่าจะสิบสี่ชิ้นนะถ้าแก้วนับไม่ผิดนะครับยังไงชมลองนับดูเนาะสิบสี่ชิ้นครับพอเราลงไปแล้วนะครับเราลงอาวุธเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับอาวุธที่เหลืออยู่จะสามารถลงได้ในด่านที่สองนั่นเองก็สามารถที่จะลงในด่านที่สองได้นะครับซึ่งมันก็กำหนดมาแล้วนะครับอันนี้คุณผู้ชมก็ต้องวางแผนนะครับว่าชมจะจัดฐานยังไงนะครับคุณผู้ชมจะเอาอาวุธหนักๆไว้ด่านแรกอย่างเดียวนะครับแล้วด่านที่สองง่ายๆนะครับหรือว่าด่านแรกง่ายๆนะครับแล้วด่านสองยากๆหรือว่าจะสมดุลกันก็แล้วแต่นะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะวางแผนได้เลย และต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการลงกำแพงกันครับต่อไปนี้เนี่ยกำแพงเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่นะครับจะไม่ต้องวางห้าชิ้นเหมือนเดิมแล้วนะครับมันจะเหมือนเมืองกลางวันครับที่วางได้ทีละต้นครับเนี่ยเราสามารถที่จะวางต้นเดียวได้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยครับทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะจัดฐานได้ ตามใจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง ก็จะประมาณนี้เลย โอเคแล้วกับดักก็สามารถที่จะลงได้ครับกับดักก็เลือกเลยนะครับว่าจะใช้กับดักอะไรนะครับกับดักผลักดัน สปริงนะครับหรือว่าจะใช้เป็นระเบิดหรือว่าจะค้าๆกันไปนะครับก็ก็เยี่ยมเลยและนี่ก็เป็นวิธีที่คุณผู้ชมสามารถที่จะจัดฐานได้นั่นเองก็ถือว่าจุใจเลยนะครับกับการที่เราสามารถที่จะจัดฐานได้ยังไงถ้าหากว่าเกมเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วจะหาวิธีที่จะไปหาลิงก์จัดบ้านที่กันดีๆครับเอามาแจกครับคุณผู้ชมจะได้เอามาใช้เอามาเล่นกัน มาชม action การโจมตีของคอปเตอร์ประจันบานกันดีกว่านะครับ โดยแก้วได้อัปเกรดให้เป็นเลเวล ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็จะเป็นเลเวลเท่ากับ Battle Machine แก้วเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ทางฝั่งของเรือ drop นะครับ แน่นอนว่าสายการครับมีให้เราเล่นได้ไม่มากเนาะ ก็จะมีมังกรน้อย มีเรือ drop นะครับ แล้วก็มีอ่า beta minion นะครับ ซึ่งแก้วจะใช้เซตนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน โดยการเข้านะครับ แก้วมองว่าแก้วจะเข้าทางด้านขวานะ เพื่อที่จะเจาะเข้าไปนะครับ นี่คือบ้านที่แก้วออกแบบมาครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับว่าจะเป็นยังไง แก้วปล่อย บอลลูนครับลงไป อ่า แก้วปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ หรือว่าเรือ drop ลงไปนะครับ ปล่อยคอปเตอร์ แล้วก็ใช้ minion ครับลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายของเรือ drop นะครับเข้าไป เพื่อที่จะปล่อยระเบิดลงมานั่นเอง โดยเราเข้าไปนะครับ แล้วก็จะลงไปด้านล่าง ได้ไหม อ่ะเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะปล่อยระเบิดมาเองเลยนะครับ โอเค พอมันตายเนาะ มันจะไประเบิดนั่นเอง แล้วก็เราจะไปด้านล่างกันครับ โดยแก้วเลือกที่จะเข้าไป และใช้ท่าไม้ตายของ คอปเตอร์ประจันบานเลยนะครับ ก็จะพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็โจมตีทางฝั่งของ เรือ drop นะครับ พังลงไปหมดแล้วนะครับ เหลือเป็นคอปเตอร์กับ minion ครับที่เหลืออยู่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แก้วจะพุ่งเข้าไป มันก็จะโจมตีสั้นๆนะครับ เพราะว่าเราชาร์จเพียงแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเอง เท่ากับว่าแก้วจะเหลือ minion ตัวเดียวนะครับที่จะไปต่อนะครับ ไม่สามารถที่จะมีมากกว่านี้ได้นะครับ แล้วก็เราชาร์จได้นะครับ เราชาร์จไป ฟึบนะครับ เพื่อที่จะฟื้นฟูเลือดได้นั่นเอง แล้วก็โจมตีไปด้านล่างนะครับ เราก็จะลงไปที่ทางฝั่งของแท่นบูชาของ Battle Machine นั่นเอง แล้วก็ไปด้านล่างครับ เราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายได้นะครับ ก็จะพุ่งเข้าไป แล้วก็จะโจมตีเข้าไปที่ ห้องทดลองนั่นเอง เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะไปต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะไปด้านซ้ายกัน โอเค เรามาต่อนะครับ โดยแก้วเหลือทางฝั่งของ minion ครับสองตัวนะครับ แล้วก็เหลือทางฝั่งของ คอปเตอร์ประจำบานนะครับ ฉะนั้นแก้วจะใช้เป็นทางฝั่งของ เรือ drop นะครับ โดยแก้วใช้เรือ drop และเดี๋ยวเราโจมตีบ้านหลังนี้กันครับ โดยแก้วจะเข้าด้านซ้าย แก้วปล่อย คอปเตอร์ลงไปนะครับ ปล่อยบอลลูนลงไป แล้วก็ใช้ minion ลงไปนะครับ โอเค เราจะเข้าไปกันครับ โดยทางฝั่งของเรือ drop จะเข้าไปนะครับ แต่แก้วคิดว่าเราน่าจะไม่ได้สามดาวนะครับ เพราะว่าเรามีฐานเรือน้อยนะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะโจมตีได้ค่อนข้างดีเลย โอเค เราจะไปต่อนะครับ โดยเราจะชาร์จให้ได้สามขีดครับ เดี๋ยวเราจะใช้ท่าไม้ตายของมันกัน ก็จะไปด้านบนกันครับ แล้วก็ใช้การชาร์จเข้าไป ฟึบนะครับ ก็จะระเบิดวงกว้างครับ เป็นสี่ช่องนั่นเอง ถือว่าเจ๋งเลยนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ ก็เลยจบไปที่สามดาวหนึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และนี่คือข้อมูลอัปเดตเมืองกลางคืน สองจุดศูนย์ ทั้งหมดในวันนี้ วันพรุ่งนี้เราจะพูดถึงระบบการทำงานของการโจมตีสองด่าน รวมถึงวิธีที่จะได้รับทองคำช่างก่อสร้าง และน้ำอมฤตช่างก่อสร้างที่จะได้จากการโจมตีและการป้องกัน เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.